กล่องเบอร์แปดกับเบอร์ร้อยนะคะแกะเบอร์แปดก็ได้ชอบทั้งสองเบอร์นะคะเบอร์แปด ทาดา ได้พายชวามาอีกแล้วขอให้เป็นคนละสีนะคะขอให้เป็นคนละสีนะคะ ขอให้เป็นคนละสีอุ้ยสีชมพูเหรอ อ๋อ ทำไมไม่เหมือนเดิมอะเหมือนจะเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมสตันทำไมเนี่ยพี่ภา ดูสิตรงนี้ก็สีน้ำตาลนะคะอันนี้ก็สีน้ำตาลเห็นปะแต่ด้านหน้าไม่ใช่อ่ะอันนี้เป็นสีชมพู ข้างในขาวอันนี้ขาวสลับข้างใน แกะแกะแกะนะคะบีบเลย โอ้ยสโล โอ้ยสโลมาก อันนี้ค่ะ อืม ดีต่อใจค่ะ ดูนะคะตรงนี้เฮ้ยสีขาวน่ารักนะเพราะพี่พี่ภาเป็นคนชอบสีขาวไง ดูทะดา ทะดุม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  ทะดุมตัวต่อไปค่ะทะดา อันนี้มาแล้วนะคะคอลเลกชันคู่กันนะคะอันนี้เป็น มะม่วงสุกทะดา ไอ้สวัสดีฉันคือมะม่วงสุกน่ารัก น่ารักดิอุ้ยนี่เป็นกลิ่นเหมือนเลมอนเลยนะคะกลิ่นสะอาดสะอาดนะคะ ตรงนี้อ๋อนี่ไงตรงนี้เป็นเลมอนแหละ บีบเลย <laughs> แล้วตรงนี้มีใบด้วยนะ ใบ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 อันนี้มีขั้วค่ะขั้วเลมอนไม่ใช่มะม่วง เจพา เลมอนอันนี้มะม่วง อ๋อ หยอนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย ดูสิอันนี้หน้าใหญ่นะเอ้ยชอบหน้าใหญ่มากกว่าหน้าเล็ก เพราะว่าเจ๊เป็นคนหน้าใหญ่ไงชอบหน้าใหญ่มากกว่าบีบเลยโอ้โหว่าวังอลังการสุดๆเลยตัวต่อไปกันเลยไปกันเลยนะคะนี่เป็นมากะลองนะคะคาเฟ่นั่นเองนะคะดูสิสีนี้ยังไม่เคยมีนะคะแกะเลยสโลว์อะเปล่าอะด้วย หุยเอาแบบว่าแบรนด์นี้เขาชอบทำกระดุ้งกระดิ่งนุ่งนิ่งโอ้ยสโล แล้วก็เป็นแบบขนมแบบเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สโลด้วยนะตรงนี้น่าจะเป็น กาแฟโอ้ยช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตเข้มๆเลยนะคะดูสิน่ารักเนาะชอบชอบ อ้ำอ้ำอ้ำน่ารัก แต่ตัวนี้ต้องสามร้อยกว่าบาทเลยนะแพงเหมือนกันน่ะพวกเนี้ยแพงเนาะ squishy tag เนี่ยแพงแพงอันต่อไปกันเลย อ้ายตัวนี้ ตัวนี้เคยเห็นที่ซันเดย์นะคะไม่รู้แพงหรือเปล่าแต่ซันเดย์บอกว่า rare แล้วแพงมากตัวใหญ่อะ แต่ตัวนี้ไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่ยังไงโอ้มีเป็นสิวอันนี้ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะเห็นครั้งแรกที่น้องซันเดย์ค่ะ บีบเลย คือถ้าคนเก็บอ่ะเขาจะรู้นะเขาจะเก็บกันอะไรเงี้ยพี่ภาก็เพิ่งเริ่มเก็บนะมีอันนี้ตัวแรกเลยไม่เคยมีตัวไหนมาก่อนนะคะเขาก็จะค่อนข้างดีต่อใจค่ะเหมือนกับว่าอ่าเหมือนเก็บสะสมอะตัวนี้คือแบบเหมาะกับการเก็บสะสมมากนะเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรนิดนึงทาดาทาดาทาดาใครรู้ราคาช่วยคอมเมนต์บอกบ้างนะคะอันนี้เท่าไหร่ อันต่อไป ไปแล้วอันนี้เลยอะไรอะ กิ้งกระดิ่งกระดิ่งกิ้งกระดิ่งอันนี้เป็นตุ๊กตาไล่ฝนนะคะของ เอ่อ ของเนนแอร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ภาเนนแอร์นั่นเขาย่างเด็กแล้วสิบแปดบวกแล้วไม่ใช่คนละเรื่องเดียวกัน อิงกระติงกระติงกิ้งอีคิวซังอ๋อแม่อีคิวซังนั่นเองใช่ไหม หุยมีอันนี้มาให้ด้วยของญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยเขาทำอะไรประมาณเนี้ยน่าจะเป็นแบบของญี่ปุ่นนะตุ๊กตาไล่โอ้โหเป็นนางฟ้า นางฟ้าตุ๊กตาไล่ฝน น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยนะคะบีบโมงก็เลยตกตรงตกลงตกตรง ตกลงเขาเป็นตุ๊กตาไล่ฝนหรือว่าตุ๊กตาให้ฝนหยุดเอิมพี่ภาชัวร์ปะเนี่ย ไม่รู้ว่าจำไม่ค่อยได้อะบีบเลยอุ้ยน่ารัก ตัวนี้กี่บาทอะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอ้โห แพงเหมือนกันนะ เมื่อกี้มีตัวอะไรมั่งอะไม่รู้กี่ร้อยแล้วนะ <laughs> เจ๊ก็ไม่รู้ว่ากี่ร้อยแต่รู้ว่าเกินเก้าร้อยเก้าสิบแน่นอนนะคะสองตัวก็เกินแล้วค่ะ อุ้ยเดี๋ยวคอหลุดนะคะขอบีบแค่นี้เนาะ Lollipop นะคะยี่ห้อ Lollipop นะคะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้ไม่เห็นมีเขียนอ๋อนี่ตรงนี้เขียนว่า Lollipop ตรงนี้ เป็นตุ๊กตานางฟ้านั่นเองนะคะน่ารัก กล่องสุดท้ายแล้ววันนี้ของเยอะมากกล่องที่จะแกะซองสุ่มเป็นกล่องสุดท้ายอะไรจะอลังการขนาดนี้นะคะกล่องสุดท้ายคือกล่องเบอร์ หนึ่งร้อย หมดแล้วหมดเลย มีพายชวา แกะเลยสีอะไร สีอะไรเอ่ยสีฟ้า โอ้สีฟ้า สีฟ้านะคะอ้าวตกลงเขามีกี่สีอะมีเยอะเลยอะแกะเลย นี่นะคะสีฟ้าเนาะน่ารักมากเลยนะคะอันนี้พี่ภาไปใส่ห่วงมาแล้วนะคะไม่ต้องห่วงฉัน <laughs> โอเคสโลอุ้ยสีฟ้าเหมือนสโลกว่าเขาเลย เหมือนสโลกว่าใครพวกเลยนะคิดไปเองอะเปล่า <laughs> นี่อันนี้นะคะ ลองบีบ โอ้โห สโลมากอะไรมาก เป็นกลิ่นคล้ายๆมิ้นท์ไหมไม่ไม่เชิงเหมือนแบบ เออเวลาเรากินลูกอมสีฟ้าจะได้กลิ่นเนี้ย มันคือกลิ่นอะไรหรอ มันคือกลิ่นอะไรใครรู้บ้าง เหมือนยาแก้ไออ่ะกลิ่นประมาณนั้นอ่ะ <laughs> แสดงว่ายาเขาก็เอาใส่ด้วยนะ เอาใส่ในยาด้วยถูกไหมกลิ่นเนี้ย อืมแต่พี่ภาก็ชอบนะ <laughs> หอมดีนะคะ อันต่อไปกันเลย ทาดา นี่เลยนะคะ โอ้โห อันนี้ไม่น่าจะคิดว่าจะแพงมากนะ เป็นมัสเบโลรูปหัวใจนะคะละอัน ว้ายมันเป็นกลิ่นน้ำตาลน้ำตาลยังไงบอกไม่ถูก อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นเลยอะสีเหลืองขาวอะอุ้ยสโล ต้องทนุถนอมชีหน่อยนะคะ ชีแบบ อันนี้สีออกฟ้าฟ้ามิ้นมิ้นนะคะ เป็นผงผงน้ำตาลน้ำตาลนี่น้ำตาลจริงไหมเนี่ย ชิมได้ไหม ไม่เอาไม่กล้าชิม สีม่วงค่ะ สีม่วง บีบเลยโอ้โหสโลมากเล็กมากเล็กพริกขี้หนูสุดๆตาดา สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีเหลืองอีกค่ะ น่ากินนะนิ่มมากเลยอะเหมือนของจริงเลยอะเหมือนพวกเยลลี่อะไรอย่างเงี้ย ดูสิ โอ้ยน่ารักมีสีเหลืองสองอันนะคะ แล้วก็มีสีฟ้ากับสีม่วงค่ะ มีทั้งหมดสี่อันห้าร้อยห้าสิบบาทแพงมากอันเนี้ยอันต่อไป ไอติมผมไม่มารู้โอ้ยจริงๆเจ๊อยากได้อันใหญ่นะ อันใหญ่ของใครของชวาเหรอของใครนะอันใหญ่ๆเลยอะแต่แล้วแต่คนชอบอุ้ยน่ารัก ที่สุดเลยน่ารักมาก น่ารักมากนะคะเขาออกได้ไหมลองดึงออกสิ เขาออกได้ด้วยอ่ะน่ารักมากอ่ะ อันนี้เป็นชิ้นประมาณมือเลยนะแล้วเขาก็จะมีห่วงมาให้ใส่ด้วยนะคะ อ้าวใส่ที่ไหนอ่ะให้เจาะเลยเหรอ อืมไม่เอาอ่ะไม่เจาะ โอ้ยหอม อันนี้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตที่เหมือนพี่พารีวิวไว้ตัวโดนัทรูปหัวใจโดนัทน่ะกลิ่นช็อกโกแลตแบบนั้นอืม อืมอืมอืม อืม อ้าวกินได้ไหม หุยหอมมาก จริงๆอ่ะพี่พาคิดว่านะกลิ่นพวกนี้นะต้องเก็บใส่ถุงเขาไว้ถ้าไม่เก็บอ่ะมันละลายหายไปกับสายลมและแสงแดดแต่พี่พาไม่ชอบใส่ถุงเพราะว่าเวลานั้นอ่ะเวลาเราถ่ายคลิปออกมาเวลามันมีถุงพลาสติกแบบบางๆอย่างเงี้ยมันดูไม่สวยอ่ะคิดเองหรือเปล่าไม่รู้เนาะไม่งั้นก็ต้องหากล่องใส่ หากล่องใส่เลยเหรอเจ๊พา เอากล่องใส่ทุกอันเลยดีไหม จนกันพอดีเลยแค่ซื้อสกุชชี่ก็จนแล้วยังต้องหากล่องใส่ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปหากล่องใส่กันจริงไหมยังไงก็ต้องใส่นึกออกไหมไม่ใส่ไม่ได้หรอกไม่ใส่ก็เจก็ไม่ได้กินนี้กันสิ น่ารักมากเลยจะเล่นให้เป็นรอยให้หมดเลยอันนี้ <laughs> มีปณิธานในตัวเองนะคะอันต่อไปกันเลยอันสุดท้ายแล้วเป็นโดนัทนะคะคาเฟ่ดีเอ็นนั่นเองนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทมีกลิ่นอ๋อมีกลิ่นช็อกโกแลตเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันโอ้ยดูดิ อ๋อนี่ด้านนี้ ด้านนี้คือด้านหน้าถูกไหม โอ้สโลให้อภัยได้ค่ะไม่แพง ไม่แพงไม่แพงเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องซื้อแบบกล่องใหญ่ๆมันถึงจะคุ้มนึกออกไหมแบบราคาสูงๆแล้วได้ของชิ้นเยอะๆอะ แต่พี่ภาคิดว่ามันก็เหมือนแบบถ้าเรามีอันนี้แล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะซ้ำได้ถูกไหมแต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีสกุชชี่อ่ะซื้อกล่องสุ่มอ่ะคุ้มกว่านะคะ แต่ถ้าคนที่มีเยอะๆแล้วอ่ะ เลือกเก็บตามที่เราชอบก็จะคุ้มกว่าเนาะแล้วแต่คนเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้เราได้กี่ชิ้นแล้วได้อะไรบ้าง โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะเราได้ทั้งหมดยี่สิบสามชิ้นนะคะที่เป็นสกุชชี่แล้วก็สองชิ้นที่ไม่ใช่สกุชชี่นะคะเป็นผู้ชายกับขนมนั่นเองนะคะแล้วก็มีพายชวานะคะทั้งหมดสี่สีสี่แบบเลยนะคะสี่สีอย่างเดียวค่ะพี่พาแบบเดียวกันโอเค
Okay.
แล้วก็ไล่มานะคะตุ๊กตานางฟ้าค่ะแล้วก็ไอศครีมโคนค่ะเลมอนค่ะอันนี้เป็นขนมปังนะคะตัวนี้เป็นหมีโคโลกเหนือค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมัสเมโล่ค่ะมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นมากะลองค่ะสีน้ำตาลเนาะช็อกโกแลตไอติมนะคะโคนเหมือนกันค่ะแมวเหมียว แล้วก็เป็นโดนัทส้มค่ะ อันนี้เป็นปอมปอมนะคะอันนี้เป็นแกะ ซาวรี่นะคะอันนี้เป็นแท้งเนาะอันนี้เป็นตัวไหนเป็นสิว <laughs> ตัวสิวนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นชุด paint squishy kitty ค่ะวันนี้ไม่ต้องบอกว่าจุใจแค่ไหนนะคะชอบมากอะไรมากเลยค่ะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภานะคะอันนี้เป็นกล่องสุ่มร้านชวากล่องสุดท้ายแล้วนะคะที่พี่ภาจะได้แกะเพราะว่าหมดแล้วซื้อมาแค่นี้นะคะแล้วอีกอย่างนะคะหมดคอลเลกชันนี้พี่ภาอยากจะมาทำ squishy collection กันนะคะแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหนดีหนึ่งเลยนะคะเป็นสีสีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีฟ้า คอลเลกชันสีฟ้าไปหนึ่งอันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป็นของกินเป็นผลไม้ เป็นตุ๊กตาก็เอาไว้ด้วยกันนะคะหรือว่าเราจะมาทำเป็นสีก่อนจริงๆพี่ภาก็อยากให้เขาแบบอยู่สีเดียวกันแล้วมาถ่ายรูปอ่ะมันคงจะสวยมากอะนะแล้วก็มาบีบทีละชิ้นเนาะแล้วอีกอันก็ค่อยเป็นเหมือนแบบคอลเลกชันตุ๊กตาอะไรต่อไปแบบนี้ดีไหมเนาะเดี๋ยวก็ขอความเห็นน้องๆว่าอยากเห็นยังไงก่อนกันเลยนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็คลิปเด็ดถัดไปพี่ภาจะทำอย่างแน่นอนเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ